สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านครับผม ก็วันนี้ก็มีโอกาสมา คลอง10หนองเสืออีกครั้งครับผม จากอาทิตย์ที่แล้วผมมาเช็คหมายครับผมแต่วันนี้ผมมา ออกหมาย อีกครั้งครับ ก็วันนี้ภารกิจก็ มาตามหา ปลานวลจันทร์กับรถถังใต้น้ำครับผม ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะมี คนชอบเยอะสูตร2ครับผม โอเมก้า2ครับ ลำระเบิดครับผม ขนมปังไผ่เขียวมีกาบมะพร้าวผสมครับผม แล้วก็ขนมปังขาวกะทิสดครับผม ก็ใช้ทั้งหมด5อย่างครับผม ก็เดี๋ยวผมผสมทีละครึ่งก่อนนะครับผม วันนี้ผสมเหยื่อหน้าหมายตกเลยครับผม ก็ใส่ทีละครึ่งถุงครับ ใช้กะเอาครับนะ ก็วันนี้ก็มาเช้าหน่อยครับผม ตอนนี้ก็ 7:11 น.ครับ กลัวฝนมันตกครับผมก็เลยมาเช้าหน่อย จากที่ครั้งที่แล้วผมก็ มาตกก็หมายนี้ผมเคยมา ลงครั้งหนึ่งแล้วครับผม ก็วันนี้มาซ้ำหมายเดิมที่เคยมาลงครับผม ส่วนหมายนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับผม ตอนนั้นผมได้ปลา อะไรนะ ปลาบู่ครับผม ไซส์สวยเลยครับ แต่วันนี้ผมมีภารกิจมาตามหารถถังใต้น้ำครับผม โอเคครับภูเขาเข้ากันเหมือนเดิมครับผม วันนี้สภาพน้ำก็ น้ำเยอะเยอะกว่าอาทิตย์ที่แล้วครับผม น้ำก็ใสกว่าอาทิตย์ที่แล้ว สภาพน้ำก็ไหลเอื่อยๆเหมือนเดิมครับผม ก็ตอนนี้เห็นแต่ปลาเล็ก ขึ้นน้ำครับ โอเคครับผสมน้ำหน้าหมายตกได้เลยครับผม โอเคครับหน้าตาประมาณนี้ครับผม ก็ส่วน วันนี้ ผมลงเบ็ดทั้งหมด6คันเหมือนเดิมครับผม ก็ ใช้ ตัวเบ็ดเป็นชินุ 0.8 เหมือนเดิมครับผม ส่วนตะกร้อผมเปลี่ยนเป็น2เซนครับ ก็เกี่ยวเม็ดโฟม เหมือนเดิมครับผมพิเศษก็ ผมเตรียมไส้เดือนมาด้วยครับผมว่าจะกะลองเกี่ยวไส้เดือนดูครับวันนี้ ทดลองหลายๆเหยื่อครับผมโอเคครับ ขอเตรียมอุปกรณ์สักครู่ครับผม โอเคครับนะ ก็ได้เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วครับผมก็ประมาณนี้ครับผมลงเหยื่อชุดแรกกันเลยครับผม โอเคครับนะตอนนี้ก็ได้ลงเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็ 7:25 น.ครับผม ส่วน2คันแรกนี้ผมจะเกี่ยวเป็นไส้เดือนครับผม นอกนั้นก็เกี่ยวเม็ดโฟมหมดเลยครับผม โอเคครับมาตามลุ้นด้วยกันครับว่าวันนี้ผมจะได้รถถังใต้น้ำไหมโอเคครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ปลาขยงครับนะกินไส้เดือนครับผม ปลาหมอตะกับครับนะเก็บไว้ก่อนครับผม มาแพ็คคู่ครับนะตอนนี้ก็ยังคงเป็นปลาเล็กเข้าครับผมปลาใหญ่ยังไม่เข้าเลยครับผมโอเคครับตามกันต่อครับผม ปลาหมอตะกลับมาอีกแต้มแล้วครับผม โอเคครับนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:20 น.แล้วครับผม ก็ปลาก็ยังเข้าเรื่อยๆครับผมส่วนมากก็เป็นปลาเล็กครับผมผมก็ได้มาหลายแต้มเหมือนกันนะครับผม ก็ เปิดกล้องถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับผมส่วนมากจะเป็นปลาเล็กครับปลาใหญ่ยังไม่เข้าครับผมโอเคครับตามกันต่อครับผมเผื่อปลาใหญ่เข้าครับผมโอเคครับตามกันต่อครับ มาแล้วครับนะปลาสร้อยครับผมไซส์สวยมากเลยครับผมโอเคแล้วครับผมตามกันต่อครับ ปลาขยงไซส์สวยครับนะ ยังคงเป็นปลาเล็กเหมือนเดิมครับผม ปลาใหญ่ยังไม่เข้าเลยครับผม ตะเพียนตัวแรกมาแล้วครับผมไซส์สวยเลยครับผม มาแล้วครับนะ ปลากระมังไซส์สวยตัวแรกของวันนี้ครับผมโอเคครับตามกันต่อครับ โอเคครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง10 นาทีแล้วครับผมขอทานข้าวสักครู่ครับผม ก็เราค่อยมาลุ้นกันต่อครับว่าภารกิจวันนี้ที่ตามหาปลานวลจันทร์กับรถถังใต้น้ำจะเป็นผลสำเร็จไหมก็ ขอทานข้าวก่อนครับผมแล้วมาลุ้นกันต่อครับผมโอเคครับ ปลาสร้อยครับนะ ปลาหมอตะกับครับผม ปลาสร้อยใสสวยครับนะ กินทีเดียว2คันยังคงเป็นปลาตะเพียนหางแดงเหมือนเดิมครับผม กิน2คันได้1คันครับผมปลาสร้อยไซส์สวยมาอีกแต้มแล้วครับผม ยังเป็นปลาตะเพียนหางแดงเหมือนเดิมครับนะวันนี้ปลาใหญ่ไม่เข้าเลยครับผมมีแต่ปลาเล็กครับผมไม่เป็นไรครับผมเก็บไว้ทอดกรอบครับผม โอเคครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง47 นาทีแล้วครับผมปลาก็เริ่มกินห่างตัวแล้วครับผมก็ยังคงเป็นปลาเล็กเหมือนเดิมครับปลาใหญ่ยังไม่เข้าครับผม ภารกิจวันนี้ น่าจะแห้วแล้วครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ว่าจะอยู่ต่อจนเหยื่อหมดครับถึงจะกลับครับวันนี้ โอเคครับตามกันต่อครับผม ตะเพียนหางแดงเหมือนเดิมครับนะไซส์ทอดกรอบครับผม โอเคครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:44 นาทีแล้วครับผมปลาก็เริ่มเงียบแล้วครับผมก็ว่าจะเก็บอุปกรณ์เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ไปเช็คหมายอื่นครับผม ก็ ขอเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์สักครู่ครับผม ก็ภารกิจวันนี้ไม่ประสบผลสำเร็จครับผม โอเคครับผมขอเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์สักครู่ครับผมแล้วชมผลงานปลารวมวันนี้ครับผมยังไม่จบครับเดี๋ยวผมพาไป เช็คหมายอื่นครับผมโอเคครับผมขอเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์สักครู่ครับผม โอเคครับนะตอนนี้ผมก็ได้เก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมชมผลงานปลารวมวันนี้ครับผม ผลงานปลารวมวันนี้ครับนะ พอได้ทำกับข้าวครับผม ก็จะมีปลาสร้อยครับ ไซส์สวยมากครับนะปลาสร้อย ก็ส่วนมากก็เป็นปลาไซส์ทอดกรอบครับผมโอเคครับชมผลงานวันนี้ครับผม ผลงานวันนี้ครับนะพอได้ทำกับข้าวตอนเย็นครับผมรอดแห้วครับผม ก็ผลงานวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับนะโอเคครับผมขอเก็บปลาสักครู่ครับผมแล้วไปชม หมายใหม่ครับผม ว่าไปทดลองหมายครับผมว่าทดลองหมายใหม่จะมีตัวไหมโอเคครับผมตามกันต่อครับผม โอเคครับนะตอนนี้ผมก็ได้มาถึงหมายใหม่แล้วครับผม ก็ผมได้เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วครับผมก็ มาเทสหมายไปด้วยกันครับวันนี้ครับผม โอเคครับลงเหยื่อชุดแรกเลยครับ โอเคครับผมก็ผมลงแค่3คันก่อนครับผม ก็แค่เทสหมายครับผมโอเคครับลุ้นไปด้วยกันครับผมกับหมายใหม่วันนี้ครับผม มาแล้วครับนะหมายใหม่ครับผมยังเป็นปลาตะเพียนหางแดงเหมือนเดิมครับผมไซส์ทอดกรอบครับผม ยังคงเป็นปลาตะเพียนไซส์ทอดกรอบเหมือนเดิมครับนะก็ได้ปลากระมังมา1แต้มครับผมก็รวมเป็น3แต้มแล้วครับหมายใหม่ครับผมโอเคครับเหยื่อใกล้หมดแล้วครับผมตามกันต่อครับผม โอเคครับนะก็ได้ลงเบ็ดไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมก็ได้ปลามา4แต้มแล้วครับผมแต่เป็นไซส์ทอดกรอบครับผมเหยื่อผมก็เหลือนิดเดียวเองครับผมก็น่าจะอยู่ต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม โอเคครับตามกันต่อครับผม ปลาตะเพียนไส้ทอดกรอบมาอีกแต้มแล้วครับผม ปลากระมังไส้ทอดกรอบครับนะ ปลาตะเพียนไซส์สวยครับผม โอเคครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:20 แล้วครับ ผ่านไป1 ชั่วโมงครับผมก็ได้ปลามา 5-6 แต้มครับผม ก็เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดกลับบ้านเลยละกันนะครับผม โอเคครับถ้านะชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดติดตามช่องนกหมายปลาคลองด้วยครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผม EP หน้าไม่แน่ใจครับผมว่าผมจะได้ออกหมายไหม ก็กดติดตามไว้ครับผมเผื่อผมได้ออกหมายก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับผม ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆคนครับผม ขอบคุณครับ